สวัสดีครับ Nesscooter สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม Vespa Sprint หัวเหลี่ยมนะครับ Vespa Sprint S นะครับผมคันนี้ก็ ทำสีเก็บงานใหม่ทำเครื่องใหม่ แล้วก็ใส่อะไหล่มีดิสหน้าด้วยที่สำคัญนะครับผมมาชมกันเลยครับ แวบ นี่นะครับผมก็ Vespa Sprint S นะครับ ปี 10 นะครับผม ทำใหม่เก็บงานใหม่ทั้งคันเลยนะครับคันนี้มีดิสหน้านะครับผม ดิสหน้านะครับแล้วก็ฝาครอบโช้คซิปโช้คหน้าซิป นะครับ รายละเอียด ทั้งคันรอบคันคันนี้ก็เน้นทำสปอร์ตนะครับทรงสปอร์ต ล้อซิปนะครับผม มือเบรกมือคลัตช์ไม้ปลอกมือนะครับเป็นของซิปนะครับ แล้วก็คันนี้เพิ่มเกะหน้าขึ้นมานะครับ ก็มีเบาะก็จะเป็นเบาะปาดตรงนะครับแนวตรงเบาะทรงซิ่งนะครับ ทรงสปอร์ต แล้วก็รายละเอียดมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงคือจุดที่แบบ แหมเสียงมันเร้าใจจริงๆเลย นี่เลยครับ ท่อนะครับท่อซิปของเรานะครับ อันนี้ก็สั่ง ทางซิปมานะครับเป็นท่อท้องใหญ่ออกซ้ายนะครับสำหรับ รถที่ modify เครื่องยนต์นะครับโดยเฉพาะนะครับผม แล้วก็ รายละเอียดนะครับรอบๆคัน มีอะไรกันบ้างพื้นฐานเลยไฟหน้าไฟท้ายอันนี้ก็งานแท้เบิกใหม่นะครับ ลายเซ็นหน้าลายเซ็นหลัง ล้อ ระบบช่วงล่างนะครับ งานสีก็ของทางอู่เราเองครับ Nesscooter Garage มาเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยซิคันนี้เครื่องยนต์มีอะไรบ้าง โอเค เครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็ กรองโพลินี่นะครับผมแล้วก็ฝา พินัทโก้นะครับฝาครอบคาบูพินัทโก้ส่วน ฝาครอบหัวกะโหลกแล้วก็ ฝาครอบใบพัดฝาครอบปุกเกียร์เป็นงานคาร์บอนนะครับอันนี้ก็เป็นลายที่แบบ ทางลูกค้าเขาต้องการนะครับลายนี้ ก็สังเกตว่าจะเป็นหัวเทียนกลางหัวเทียนกลางก็คือใส่ชุด kit VMC นะครับ แล้วก็ชุดไฟมาลาซี่นะครับผม โช้คหลังซิปนะครับ อันนี้ก็ รอบๆคันก็ถือว่าโอเคครับสวยงามมากถูกใจคนทำและ เจ้าของรถนะครับผม ก็เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อน สตาร์ทเครื่องให้ฟังว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนแบตลืมบอกเลย นี่ครับ ก็ แบตเตอรี่เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นใช้แบบไอแบตลิเธียมนะครับผมสามารถชาร์จไฟได้เสียบปลั๊กได้นะครับ เวลาแบตหมด นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เปิดสวิตช์ปุ๊บเดี๋ยวมาดูลง ไมค์ ก็จะขึ้นเลยนะครับ นี่เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆฟังก่อน เสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์แน่นๆเลยนะครับผม ก็คันนี้ BMC 187 นะครับผม สำหรับ คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมจัดส่งลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็ส่งมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาให้เราทำสีปะผุจัดทรงใหม่นะครับ แล้วก็ช่วยกันออกแบบ ในที่นี้ก็คือลูกค้าอาจจะมีแบบในใจ แล้วก็เราก็จะช่วยแต่งเติมลงไปเพื่อให้ ได้รถที่ ถูกใจลูกค้าแล้วก็คนทำนะครับผมก็คันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับร้านเรานะครับ Nesscooter Garage นะครับ อยู่เพชรเกษม 67 นะครับ แล้วก็อู่สีเราอยู่เพชรเกษม 67/1 นะครับผมก็เพื่อนๆท่านใดถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตกันใหม่ครับ สวัสดีครับ